โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยปี สองพันยี่สิบห้า ชูต้นแบบ Transformational Leadership School กางแผนยุทธศาสตร์การสอนขับเคลื่อนความโดดเด่นนักเรียนทุกชั้นปี ปักหมุดอัตลักษณ์กุลสตรีวัฒนา วัฒนาคาแรคเตอร์ เจ็ด ประการ จุดเด่นกลยุทธ์สร้างกุลสตรีคุณภาพสู่สังคมไทย ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ปลื้มคณะนักร้องประสานเสียงคว้ารางวัลระดับโลก ปั้นคนดังในแวดวงเพลง บันเทิงจำนวนมาก นางสาวลานทิพย์ ทวาสศิลป์ ผู้จัดการโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย เปิดเผยว่า ในการก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในการดำเนินการสร้างผู้นำกุลสตรียุคใหม่ โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย นับว่ามีหลักสูตรการเรียนที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของทุกครอบครัว เน้นการฝึกทักษะของนักเรียนหญิง เพื่อให้ทันต่อโลกที่เปลี่ยนไปในแต่ละยุคสมัย ภายใต้สิ่งแวดล้อมสีเขียว สอดคล้องกับวูที่โรงเรียนมีมาตรฐานสูงกว่ากำหนดถึง สอง เท่า ตลอดจนมีระบบการรักษาความปลอดภัยระดับดีเยี่ยม เพื่อสร้างผู้นำกุลสตรียุคใหม่ ที่เปี่ยมด้วยความรักโลก รักตนเอง และรักผู้อื่น เพราะเราเป็น School of Love เน้นจุดยืนคือฉลาดเทคโนโลยี ภาษาดี ดนตรีเด่น เน้นทักษะชีวิต คิดอย่างมีคุณธรรม มีความเป็นผู้นำอย่างกุลสตรีไทย ยืนหนึ่งโรงเรียนสตรีล้วนในระบบโรงเรียนประจำเต็มรูปแบบเป็นโรงเรียนแรกในกรุงเทพมหานคร เปิดสอนโรงเรียนอนุบาลแห่งแรกในประเทศไทย แน่นอนโรงเรียนผลิตบุคลากรด้านการศึกษา เพื่อพัฒนาสตรีไทยมาอย่างยาวนาน การได้รับเกียรติบัตรและโล่ทองคำจากกระทรวงศึกษาธิการ ครอบคลุมทั้งในระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา สิบห้า ปี แห่งการเป็นนักเรียนวัฒนานั้น เราการันตีได้ว่าภูมิใจเมื่อเข้ามาสง่างามเมื่อจากไป เพราะคือต้นแบบของ Transformational Leadership School ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราก็เคยเป็นเด็กในทีมคอรัสของโรงเรียน ยุคพี่หนิงน่าจะก่อนแบบ
ใช่ค่ะ
มากค่ะ
พี่หนิงรุ่นร้อยอะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รุ่นร้อย
อันนี้รุ่นร้อยสิบของของพี่หนิงนี่น่าจะรุ่นครูมาลัยวันไหมคะ
เลยรู้อายุเลยนะคะ ใช่ค่ะ อาจารย์มาลัยวันค่ะ
นะคะท่านอาจารย์มาลัยวันเหมือนกันแล้วรุ่นแหม่มเนี่ยจะเป็นรุ่นอาจารย์ดรวิภาคงคากุล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านท่านเสียไปแล้ว แล้วก็ต่อด้วยอาจารย์จันแรมสตรอสบอก
อ่าในรุ่นเราน่าจะเป็นอาจารย์จันแรมอ๋อทันเหมือนกันค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ไหมคะอ่า
ใช่ไหมคะ คือเราเราเรียนร้องเพลงจำได้ว่ามาวัฒนาตอนป ห้า เจอคลาสเรียนร้องเพลง
อื
ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
ม
อยู่โรงเรียนเก่าก็ไม่มี แล้วก็เจอเรียนร้องเพลงทุกปี แต่นอกนั้นมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีอะไรเสริมไหมคะ
อืมก็อย่างอย่างรุ่นของเฟิร์นจะเป็นรุ่นช่วงอาจารย์จันแรมค่ะ แล้วก็
อืม
อ่าตอนที่เข้ามาเนี่ยรุ่นพี่ม หก ในปีนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่ไปร้องอ่ากับการนักเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเข้าเราอยากไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วได้ไปไหมคะ
ได้ไปแต่ว่าเป็นเป็นในช่วงของเฟิร์นเป็นประเทศจีน
อ่า
ค่ะเป็น International Choral Festival เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่แล้วก็จะมาเจอน้องมิ้น
ค่ะ
ต่อ
มีน่าโตมาแบบยุคคอรัสตั้งแต่ตั้งแต่ประถมเลยค่ะก็คือเห็นพี่เฟิร์นก่อน
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบคือมินรู้จักพี่เฟิร์นแต่พี่เฟิร์นอยู่มัธยมแล้วมินอยู่ประถม ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเก่งจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ตามเขามาอยู่คอรัสด้วยตั้งแต่ประถมแล้วก็มัธยมเนี่ยก็จริงๆก็อยู่กับอาจารย์สถิตเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ยุคแรกเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้คุณเฟิร์นก็ยังเป็นนักดนตรี
ใช่
เล่นเปียโน
เล่นเปียโนซึ่งซึ่งเจอเขาบ่อยในหลายงานมากแต่ไม่เคยทราบว่าเป็นรุ่นน้องวัฒนา
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยอวดตัวเลย
เอ่อ
รุ่นเดียว
เจน
อ่า
พี่เจนตามไปดูเขาถึงนู่นนะคะที่เอ่อเยอรมนีค่ะเขาไปเล่นถึงที่โน่นนะคะ
ส่วนทางนี้ก็คุณหวานซาซ่านะคะ
อ่า
มีเราเนี่ยสองสามคนเนี่ยที่ออกมาสายอ่าที่จะไม่ใช่ทาง classical แต่จะมาเป็นทางร้องเพลงเป็นอาชีพนะคะแล้วก็คุณสัจจิธรนี่ก็เป็นพิธีกรลอร่า
อืม
ใช่ลอร่า
อันนี้อันนี้ทันค่ะ
ก็แปลว่ามีการเรียนการสอนในการตั้งแต่ยุคแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือโรงเรียนวัฒนากับเสียงเพลงนี่ไม่เคยหยุดเลยนะคะร้อยห้าสิบ
คู่กัน
ปีเนี่ยเพราะว่าเพลงของเราก็เริ่มมาจากเพลงในโบสถ์เพลงฮิม
ใช่
มันก็เลยแบบมีความเชื่อมโยงกันโดยตลอด ถ้าส่วนตัวเนี่ยล่าคือดีใจมากเพราะว่าล่ารู้สึกว่าในประเทศไทยเนี่ยวงโยธวาทิตดังมากระดับโลก แต่ทำไมไม่มีใครรู้ว่าคอรัสประเทศไทยเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกเช่นกันเป็นแบบเป็นรางวัลโอลิมปิกอะเป็นรางวัลโอลิมปิกแห่งเสียงเพลง
แล้ววัน วันนี้
อะ
รู้แล้วฝากด้วยนะคะ คือคือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรียนร้องเพลงอะฮะ คืออย่างตอนตอนรุ่นแบบเนี่ยแบบเล่นเปียโน ร้องเพลงชาติเราก็เล่นกับเปียร้องกับเปียโนนะคะ เดินเข้าโบสถ์น้องๆ เดินเข้าโบสถ์ก็ต้องเล่นเปียโนคลอให้น้องๆเดิน แล้วเราอยู่โรงเรียนคริสเตียนแต่เราไม่ได้เป็นคริสเตียน แต่เราได้รับการสอน
ใช่
ในเรื่องของจากหลักของคริสเตียนมันมันมีแต่เรื่องของความ
เป็นคุณธรรมเป็นจริยธรรมด้วย
คุณธรรมอะค่ะแล้วคุณธรรมนำวิชาการนี่นี่ของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกินข้าวก็มีเพลงรับประทานอาหาร
ตั้งแต่ตื่นนอน
มันเลยซึมซาบเข้าไปในจิตวิญญาณเรานะเนาะ
ขอ อาหารประจำวัน อีกผู้จัดสรรและบริการ บิดามารดา พระเจ้าทรงประทาน ให้เราอิ่มน้ำสำราญวัฒนาขอบพระคุณอาเมน
แต่ของพี่เจนไม่ใช่
เหรอคะ
ของพี่เจนต้องเอ่อ
อ่ะอ่ะพี่หญิงละ
โมทนา
มีอาหาร ดอกไม้บานและแดดฝน
ไม่ทัน
ให้พ้นภัยมีสุขแสนสบายท้าวายโมทนาอาเมน
โทษนะคะคุณทันได้ยังไงคะ
พี่จำไม่ได้เลย
อันนั้นของของรุ่นพี่ค่ะพี่เขาพูดกันถึงรุ่น ร้อยยี่สิบ กว่า พี่รุ่น เก้าสิบสาม
นอกจากเสียงเพลงแล้วยังมีเด่นด้านไหนอีกบ้างไหมครับสำหรับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ขอยืนยันเพราะว่าเราเป็นเด็กไทยที่สามารถพูดภาษาอังกฤษสื่อสารเอาตัวรอดได้จากโรงเรียน ตอนเด็กเรามีเรามีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ฝรั่ง
ฝรั่ง
ต่างชาติมาสอน
พวกมิชชันนารีค่ะตอนนั้นเราเรียนแหม่มแซมจำได้
แหม่มเจน
อ่าแล้วก็แล้วก็เราก็ร้องเพลงนะคะตอนนั้นเราก็ร้องเพลงเอ่อไม่ใช่เพลงแบบนี้แต่จะเป็นเพลงเอ่อเขาเรียกอะไรพื้นเมืองของอเมริกาของอังกฤษนะคะยังจำได้เลยว่าเอ่อร้องเพลง Crying cockles and mussels alive alive oh พวกนี้นะคะเนี่ยเพลงเก่าๆพวกนี้ค่ะพื้นเมือง
จริงค่ะเดี๋ยวนาคือโตมากับเสียงเพลงเลยค่ะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็เรื่องของศีลธรรมอะไรเงี้ย
ก็แปลก็แปลว่าทางทางเราก็สามารถสู้กับโรงเรียนที่ทุกวันนี้ก็จะมีโรงเรียนนานาชาติที่ เป็นการแข่งขันกันมากในด้านภาษาใช่ไหม
คือ คือ position ของเราเนี่ยนะคะเราไม่ได้แข่งกับนานาชาติเลยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถเก็บเงินเอ่อเป็นล้านบาทต่อปีเนี่ยนะคะค่าเรียนเราแค่เป็นแสนนะคะแสนนิดหน่อยต่อปีแล้วเราก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่แล้วก็อยู่ประจำด้วยนะคะทานอาหารเนี่ยมีทั้งอาหารว่างอาหาร หลักแล้วก็อาหารว่างมื้อบ่ายอีกอะไรต่ออะไรพวกนี้ค่ะกลางคืนมีนมให้ทานอีกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
หม่ำว่าหม่ำว่าหม่ำว่ามันไม่ใช่เรื่องของของว่าเราจะแข่งในเรื่องของ international ภาษาหรืออะไรนะคะจริงๆโรงเรียนวัฒนาดั้งเดิมคือ Missionary America ท่านมาเปิดโรงเรียนนี้ก็คือ Miss Edna Sarah Cole เพราะฉะนั้นเรื่องภาษามันมาจากตอนนั้นแล้วครูของเราก็คือเนี่ยค่ะศิษย์เก่าที่มาเป็นครูมาเป็นผู้จัดการมาเป็นอะไรก็สานต่อมันก็เลยทำให้เราเหมือนเรามีวัฒนธรรมของเราที่จะต้องเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็มารุ่นของเราเราก็เรียนตามหลักสูตรกระทรวงแต่เรื่องร้องเพลงก็ ไม่เคยทิ้ง
มากกว่าเยอะ
ใช่ค่ะนี่
มากกว่ากระทรวงเยอะ
ได้ไปใช้อาชีพนี่คืออย่างคอรัสเนี่ยคือร้องเพลงในโบสถ์ร้องเพลงในอะไรเงี้ยค่ะ ร้องทุกวันน่ะ
ทั้งวัน
ศักยภาพเลยค่ะอย่างอย่างนี้ทำงานสายแบบอ่านข่าวใช่ไหมคะพิธีกรอะไรเงี้ยคือพอเราไปทำงานเราเจอคนอาชีพเดียวกันอะมันจะเห็นเลยว่า ภาษาเรา ได้ แข็งกว่า แล้วพอมันมีภาษาที่มันมากกว่า หรือว่าแข็งกว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
ใช่
ในการต่อยอดในการที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีในในการต่อยอดหน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าภาษาเราอะแข็งจริง ๆ เพราะว่า คือเคยไปคุยกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าไม่จำไม่ผิดอนุบาลเราก็ A B C D กันแล้วนะ
ใช่
แต่ว่าบางโรงเรียนน่ะเขาอาจจะเริ่มช่วงประถมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเราได้ได้ซึมซับมันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับยัด
ไม่ได้ถูกบังคับ
ใช่แต่ว่าเหมือนมันซึมซับมา
เราสนุกกับภาษา
ใช่ใช่
ใช่
ชั่วโมงชั่วโมงเรียนอังกฤษเยอะมากค่ะจำได้ค่ะ
จริงวันหนึงไม่รู้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
คลาส
ภาษาอย่างเดียว
แล้วครูสอนภาษาอังกฤษตอนนั้นนะคะแหม่มเจน ซึ่งเป็นเป็นเอ่อคุณคุณยายของน้องเอ่อลูกพี่อ่ำอ่ะ
อืม
เนี่ยแหม่มเจนตอนนั้นนะคะสอนเนี่ยจำได้ว่าในชั่วโมงเรียนนะคะ ให้ตบมือ
อ่ะ
แพงจำได้ป่ะ Hi it's good to see you you look wonderful so do you แล้วก็
สนุกสนุก
แบบคือแบบอะไรอะแต่มันอยู่ในมันอยู่ใน
ในหัวไปเลย
มันอยู่ในตัวเรามาตลอด
ค่ะ
จะมีวิธีอย่างเงี้ย
ใช่
นอกจากนี้ก็ยังแบบผลิตคนดังเข้าสู่วงการบันเทิงแบบ
โอ้เยอะมาก
เยอะเยอะ
คือเราจะเตรียมงานนี้เราก็เลย list ออกมา
ผิงผิง
อ๋อใช่ผิงผิงด้วย
โรงเรียนสอง
แล้วมีใครอีกนะโอ้เยอะมาก list ออกมาเนี่ยห้าสิบกว่าคนน่ะห้าสิบกว่าคนนะคะในวงการ
หวาย
หวาย
ปัญญาวิสาแหวนแหวน
พิธีกรเฉย
แหวนรุ่นเดียวกับหวาน
ใช่ไหมคะเยอะแยะ
มีใครมีเบล มีเอ่อใครนะ คุณนาตาลีเจรวนนท์ใช่
พี่ลี หวาน
ลีโอ้โหเยอะเยอะมากอะค่ะ
ใช่
list ออกมานี่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนได้เลยอะค่ะ เฉพาะในวงการบันเทิงนะคะ
เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่หวานว่าเราผลิตนักร้องเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมาก
เยอะมาก
ใช่น้องเฟย์น้องฟางด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าที่สามารถแบบว่าให้ทุกคนไปต่อยอดของตัวเองได้นะคะ
ถูกต้อง
ต่อยอด
แล้วแต่แล้วแต่ใจเขานะฮะ
ค่ะ
ว่าจะไปทางไหน อย่างตัวแม่เองตัวแม่อะไรตัว
ตัวพี่
ก็ อยู่ที่นี่จนถึงสิบกว่าขวบอะค่ะแล้วถึงย้ายไปโรงเรียนที่นิวซีแลนด์ไม่รู้สึกว่านั่นเลยไม่รู้สึกว่าด้อยเลยเพราะภาษาเรายังแน่นอยู่เลยตอนนั้นน่ะ
ว้าว
อ่าเราไปต่อเราไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหจะต้องแบบโอ้โหอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนได้ภาษาไว้เยอะแล้วส่วนลูกสาว ตอนนั้นจะก็เข้าโรงเรียนแต่ต้องอยู่ประจำก็เลยไปอยู่สาธิตเขาบอกเลยภาษาไม่ได้ดีเด่นอยู่วัฒนาแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น top เลยอ่ะ
อืม
คือแบบว่าสบายเลยเอาต่อยอดไปได้เลยอะค่ะเพราะภาษาอังกฤษที่นี่ดีมากๆ
เน้นที่พี่เจนพูดอะแบบว่าชัดค่ะ คือเราเราเป็นโรงเรียนที่ที่พี่เจนสรุปแบบว่าเรื่องภาษามันมาได้ยังไง
อืม
เรื่องร้องเพลงมาได้ยังไง แต่สุดท้ายแล้วเราโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพ
ใช่
เราต้องมีต้องมีคุณธรรมอะคือ
ใช่ ใช่
เรียนอะไรล่ะ
ใช่
แล้วก็เข้าโบสถ์แล้วก็ฟังพระคัมภีร์
มีวินัยด้วย
แล้วก็ คือมัน
วินัย
แล้วมันอยู่ประจำ
ใช่
ต้องจะอดทนแค่ไหนถึงจะอยู่ประจำได้โดยไม่มีพ่อแม่มาคอย support
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ ค่ะ
ห้าวันต่อสัปดาห์
เรา
จริง
พวกพวกเรายอมสอบตกนะคะ แต่ว่าเราไม่ลอกข้อสอบใคร
ใช่ค่ะ
คุณธรรม
ส่งกระดาษเปล่า
อันนี้สำคัญ I would be true ใช่ร้องได้ไหม
เรามีเพลง
เราต้องร้องอันนี้
ฉันจะสัตย์ซื่อเพราะคนเชื่อถือไว้ใจฉัน
คือทุกอย่างทุกอย่างในโรงเรียนเราที่เป็นคำสอนนะคะมันมักจะมากับบทเพลง อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ซึ่งถึงเราจะแบบอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเขาสอนว่ายังไงแต่พอเรานึกเป็นเพลงปุ๊บเนี่ยมันออกมาเป็นคำสอนเลยค่ะแล้วทุกอย่างก็อิงตามคริสตศาสนาเป๊ะทุกประการ
ใช่ คือมันแบบมีส่วนผสมของความเป็นไทยกับความเป็นสากลที่มันลงตัวกันอ่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะแบบการตลาดประเทศไทยนะ การตลาดการศึกษาเนี่ยพ่อแม่หลายคนมองหาโรงเรียนที่ให้ภาษาในบริบทของความเป็นไทย เพราะฉะนั้นเราเลยมั่นใจว่าโรงเรียนวัฒนาตอบโจทย์มากๆค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลย
ขอเสริมในตรงนี้นะคะเพราะว่าว่าพอดีพี่หนิงพูดถึงเรื่อง
ดีใจมากเลยได้ยินเสียง
ก็เลยจะเสริมว่าว่าอย่างอย่างที่บ้านคนเนี่ยคือคืออยู่เราอยู่วัฒนากันมานะคะตั้งแต่รุ่นคุณยายซึ่งคุณยายเนี่ยคุณไม่แน่ใจว่าเขานับรุ่นยังไงน่าจะเป็นรุ่นประมาณแบบสงครามโลกแล้วก็เป็นรุ่นแรกๆที่ได้เจอแหม่ม ที่มาสอนแล้วก็คุณยายเนี่ยคือคือเป็นนักแปลที่มีชื่อเสียงถ้าถ้าถ้าเป็นรุ่นก่อนน่าจะรู้จักก็คือคุณอมรวดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นข้อพิสูจน์ว่าเรื่องภาษาเนี่ยเรามีความสามารถมาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีโรงเรียนนานาชาติหรือว่าการออกไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยคือเราพร้อมมากมาตั้งนานแล้ว
ใช่
ค่ะ
จริงค่ะ
ค่ะเราเป็นที่หนึ่งด้านภาษาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่หรือรัชกาลที่ห้าที่พี่เจนเล่าให้ฟังว่า
คือรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะได้ขอให้นักเรียนวัฒนาเนี่ยไปช่วยต้อนรับแขกต่างประเทศค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นโรงเรียนเดียว ตอนนั้นรัชกาลที่ห้าเรียกโรงเรียนบางโคนะคะ เป็นโรงเรียนเดียวที่สามารถจะ มีเด็กผู้หญิงที่จะไปต้อนรับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ มีมารยาทแบบฝรั่งอะค่ะได้
คิดว่าทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งมวลมันเลยทำให้เด็กวัฒนาจบไปแล้วมันต่อยอดได้ทุกสายอะค่ะบันเทิงก็ได้วิชาการก็ได้คือจะเห็นว่าเรามีศิษย์เก่าอยู่ในทุกวิชาชีพจริงๆแล้วในแต่ละคนคือเราก็จะเห็นชื่อตามสื่อตามอะไรที่เป็นที่รู้จักกันอยู่เพราะว่าคือมันมันแน่นในทุกทางแล้วทุกคนก็ได้มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพตัวเองตอนที่อยู่ที่โรงเรียนได้เจอตัวเองเหมือนที่พี่เจนบอกว่ามันมี self-esteem ที่ทุกคนจะได้รู้จักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเอง
ค่ะจริงเพราะว่าเรา women empowerment เนอะ
yes ของรุ่นของรุ่นแม่นี่คือคุณยายมาเลยค่ะคุณแม่คุณแม่สามีวัฒนาทั้งคู่มาพี่ก็วัฒนาลูกแหวนก็วัฒนาแต่นี่เสียใจที่สุดแล้วท่านไหวก็นะเสียใจที่สุดคือหลานตอนนี้ห้าเดือนเป็นผู้ชาย ก็เลยขอสักคนได้ไหมคะ
เข้ามาค่ะเข้ามาเรารับ
เรารับ
เรารับลูกกางเกงแดง
ลูกสาวนี่แหวนตลอดตลอดบอกตลอดเวลาไม่อยากส่งอินเตอร์เพราะอยากให้มีความเป็นไทยอยากให้เขียนไทยได้อ่านได้คล่องแล้วก็ค่อยโตโตแล้วค่อยค่อยค่อยไปภาษาอังกฤษทีหลังก็ได้แต่อยากได้ความเป็นไทยนะคะ
กราบเรียนเชิญเลยค่ะอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามเรารับเด็กผู้ชายนะคะ
สุดท้ายแล้วขอฝากถึงโรงเรียนที่เราภูมิใจ
เอาเชิญก่อนเลย
เอาพี่พี่เจน
เออคุณแหม่มเลยค่ะ
แหม่มเลยน้องแหม่มเลยน้องแหม่ม
เลย
เป็นตัวแทน
น้องแหม่มเป็นตัวแทน
ก็อยากจะบอกว่าวัฒนาวิทยาลัยไม่ใช่แค่โรงเรียนค่ะสำหรับแหม่มคือพ่อแม่ เพื่อนพี่และก็ทุกอย่างที่หลอมรวมเป็นตัวเรานะคะแหม่มคงไม่พูดว่าเราเป็นคนดี แต่แหม่มว่าแหม่มแหม่มมั่นใจว่าแหม่มได้อยู่ในโรงเรียนที่ดี ก็ เสียดายตัวเองไม่มีลูก ฝากลูกคนอื่นเข้าโรงเรียนนี้มาเยอะแล้ว แต่ตัวเองไม่มีโอกาส แต่เราภูมิใจที่คุณแม่ส่งเรามาโรงเรียนนี้ค่ะ วัฒนาวิทยาลัย
ค่ะ